เอ้
เออ
ย อะไรอ่ะ
อันนี้คือเปิดเหรอ
เปิดแล้ว
ตื่นมาฟัง
คิดว่าเป็นอุ้ยเคี้ยเลย <laughs> อะไรวะน่ะ
เฮ้ย ว้าว
มันเปลี่ยนยังไงอยากเปลี่ยนมั้ง
เอาพี่เบิร์ตตามผมนะเนี่ย
เอาอุ๊ย เปลี่ยนแป๊บพี่ขอโทษเลย
เฮ้ย เริ่มด่ากันแล้วเห็นปะเนี่ย
เอา
เออ
ถูกปะ
เอา
ไม่ใช่
ครับว่า
โอเคได้คลิปหนึ่งแล้วมาปิดเลยปิดคลิปเลย
เอ้ยยัง
เออ
วันนี้เรากลับมาทำไมฮะอ๋อ
เพราะพี่ไมค์เรียกครับผมก็เลยมา
เฮ้ย
มีอะไรครับมีอะไรจะคุย
สรุปง่ายจังวะ
คือมึงเรียกพวกกูมาไง
เออเป็นคนเรียกออกเรียกให้มาดูแมวเหรอ
ให้ดูแมวให้ดูแมว
ที่แท้มาอัดคลิปอวดแมวนี่เอง
คือนะครับผมก็เราไม่ได้เจอกันมาโอ้กี่ปีวะ
ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กแว้นอะ
200 ปะ
200 ปีเลยเหรอ
อืม
กูดูเทปล่าสุดดิ
ไม่ถึงป่ะมา
multilan
เทปล่าสุดเฮ้ยนี่เรารู้จักกันมากี่ปี
เอางี้ ถามเลยจริงไหม ที่แบบว่าพอ จุดเริ่มต้นที่แบบว่าเราหายกันไป9 ปีเนี่ยคือกายด่าพี่เบิร์ดแล้วเลิกคบกันวงแตกจริงปะอันนี้จริงปะ
ใช่ เออวงแตกเลยอันนี้
อ๋อวง
ที่เขาว่ากัน
กายด่า
แตก
อันนี้จริงไหม
ไม่จริงอย่างแน่นอนครับผม
อันนี้ก็
พี่เบิร์ดอมยิ้มอะไรอ่ะพี่ก็รู้ว่ามันไม่จริง
เฮ้ยพี่ฟังอยู่ก็พูดไปสิ
มันก็แอบ
เออ
เออ
จริงอยู่นะ
เออ
คือผม what the fuck คือมันต้องเท้าความไปก่อนว่าคือเวลาผมตอนนั้นจะมี EP 5 กับ 6 ใช่ไหมที่ผมออก
ไป
ซึ่งมันจะเป็น EP ที่เวลาแบบมีการสบถอ่ะคนตัดต่อผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครนะแต่คุณจะซูมหน้าพี่เบิร์ดทำไมวะคุณจะไปซูมหน้าพี่เบิร์ดเพื่ออะไรวะ
ข้างหลังสอง เนี่ย EP 5 EP 6
อ๋อมันมีประเด็นเหรอ
มัน
อ๋ออยู่ที่คนตัดเหรอสรุป
เห็นปะ เนี่ยคือพี่เบิร์ดอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมหน้าเยิ้มเลยแล้วก็พอผมแบบพูดอะไรสักอย่างหนึ่งปุ๊บ
อ่ะดูดิดูดิแป๊บหนึ่งนะ
ซู มกลับไปเห็นไหมเนี่ย
เออ
ใช่
พี่
เออ
ไหมล่ะ
ไม้คนตัดอ่ะคนตัดต่อของพี่ไม้ใช่ปะ
ตอนนี้ที่จำได้มันคนตัดต่อมันเอกไม่ใช่เหรอ
youcast มาถึงอันนี้คือ youcast ใช่ไหม
youcast
อันนี้ youcast
เนี่ย
มันมีเสียงไหมเนี่ยมึงเปิดเสียงปะ
อ๋อ
ยังไม่ได้เปิดจะให้เปิดไหม
ลองดิลองดิกูอยากฟัง
กลัวแบบ กลัวเปิดแล้วมึงแบบมึงจะรับไม่ได้ก็ว่ามันด่ามึงเยอะ
แคสเหม็นเปรี้ยวนะครับก็
เปรี้ยวนะครับ
ไหมมันสั้นวะ
สุดยอดไปเลยฮะ
ครับสุดยอดไปเลยครับเดี๋ยว ชื่อช่วงพูดให้ถูกก่อนดิ
เอาชื่อช่วงให้ถูกก่อน
นอกจากหัวฟูและรูยังเยิ้ม
แคสโดนใจหัวใจโดนเธอแคส
เหม็นเปรี้ยวนะครับ
เหม็นเปรี้ยว
เนี่ยมันด่าเบิร์ดว่าเหม็นเปรี้ยว
เออว่ะใช่ใช่ใช่
เออ
คืออาถามเลย
ผมว่าดีอ่ะ
พี่เบิร์ดยอมรับไหมว่าตัวเองเหม็นเปรี้ยวยอมรับไหมอ่ะ
ดีแล้วที่เอามาเปิด
ไม่เท่าไหร่ปะ
ไม่เท่าไหร่อย่างนี้ก็ไปตกที่กายแล้วว่ากายจะด่าพี่เบิร์ดทำไมว่าเหม็นเปรี้ยวเพราะว่าพี่เบิร์ดก็ไม่ได้เหม็นเปรี้ยวขนาดนั้น
อื ม
เป็น
ผมแม่งใส่ความ
ประเด็นเด็ด
เดี๋ยวชมครับ
ไม่ประเด็นคือ <laughs> ผมอาจจะด่าพี่ไมค์ก็ได้นะพี่ดูจริงๆในคลิป
เฮ้ย
อ๋อเออว่ะ
พี่ไมค์อยู่ตรงกลาง
อ๋อ
แคส
หรืออาจจะด่าพี่ก็ได้พี่เมื่อกี้พี่ก็อยู่ข้างหลัง
เออแม่ตะกิดอยู่ข้างหลังอันนี้คือ
เอออาจจะด่าผมก็ได้
อีวานี่อีวาคนเนี่ยคนขวา
อ๋อ
คนซ้ายเบิร์ดคือแบบด่าตะกิดปุ๊บวงแตกเลย
เฮ้ยแล้วคุณกิดหล่อจังไง
เออคุณกิด
เออทำไมมันตรงนั้นหล่อจังไง
ใครไม่ปั้นวะเอก
เฮ้ยใครตัดวะ
พี่เอกเป็นคนปั้นพี่เอกปั้นทุกคนเลยปะสมัยนั้นอะ
เออเอกจะบอกเอกปั้นทุกคนเลย
ทุกคนนี้มาออก
ไม่ใช่ปั้นให้ดังนะปั้นโมเดล
ปั้นโมเดลปั้นโมเดล แล้วตอนนั้นมันยังไม่มีหน้ากากให้ใส่เลยเหรอฟิล์มอ่ะพี่
ไม่มีอะดิ
เหม็นเปรี้ยวนะฮะในช่วงนี้
ก็โชว์หน้าจริงไปเลย
แล้วดูแล้วไอชุดดอกไม้ไอชุดใบไม้นี่แม่งดูกี่ทีก็ฉุนนะว่าทำไมตัวละครผมแม่งเป็นอย่างนั้น
โลโก้เป็นมะนาว
ในขณะที่คน
เซเลอร์มูน
อื่นก็ชุดปกติ
ที่มะนาวเลย
ไส้กรอก
อันนี้คือปกติเหรอไอ
ยังดู
เอกเนี่ย
ปกติแต่ดูพี่ของพี่เนี่ยแบบ
ก็กายบีบมาตอนนั้นว่าอยากได้ชุดอะไรที่มันแบบว่าเป็นแบบธรรมชาติหน่อยอะ
ใครตัดนะสรุปแล้ว
เข้าใจ
พี่แคสเรา
ใครเป็นคนตัดเราเฉลยได้ปะ
40,000 กว่าคนแล้ว
สรุปอันนี้คือเป็นการใส่ความน้องปะ
ใช่ ผมไม่เคยด่าพี่เบิร์ดเนี่ยจริงๆผมดีใจที่วันนี้ได้เอามาเปิดสังคมจะได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดมาตลอด
อุ้ย
อุ้ยพี่เอก What the
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
พี่เอกเมื่อก่อน
กู
อนาจารขนาดนี้เลย
สมัยนี้นี่ติดเหลืองเลยนะ
ทำไมนี้ไม่ได้นะ
แล้วนี่มีการบอกในคอมเมนต์ว่านี่อะไรนะเหมือนแบบกดไลค์แล้วถ้าเกิดว่ากดไลค์ครบเท่าไหร่แล้วแบบไอ้นิ้วโป้งจะหายไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่
สมัยก่อนเรา
ก็สรุปกดไลค์ไม่ถึงไง
ไม่ถึงก็ยังไม่หาย
เออ
ตอนนั้นนี่คือใส่ปะตัวละครเนี่ย
ไม่ใส่เลย
เป็นไรเป็นไร
เป็นยวงอ่ะ
โอ้
เราเท้าความมาอีกทีนึงได้ไหมพี่ว่าทำไม youcast ถึงกลายเป็น multilan อันนี้ผมคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะไม่ทันกัน เพราะว่าผมมันก็หลายปีแล้วนะ เอาคลิปล่าสุดคือ10 ปีแล้วนะ
ต้องถามพี่
ไม่จริงปะ
ประธาน มึงอะไอ้ไม้เร็วดิ
ผ่านกายครับผมช่วยอธิบาย
ไก่เฮียอะไรเขาโยน
อันนี้ไม่ใช่สูตรแล้วเนี่ย
ยังไม่ใส่สูตรเลยอะ
ประธานไง
ขอบคุณสำหรับคำถามที่ถามเข้ามานะครับ
ครับผม
ไม่แล้วตัวมันไปไหนอ่ะ
ไม่ใส่เสื้ออยู่
อ๋อ
ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยที่ให้เกียรติผมมาได้ร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับ เหตุผลที่ youcast เป็น multilan คืออะไรครับพี่ไม้บอกผมด้วย
คือสมัยก่อนอ่ะเหมือนตอนทำ youcast เราก็แบบตอนแรกก็รวมกลุ่มกันทำแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของตอนนั้นทำงานออฟฟิศไงมันเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์บริษัทอะไรประมาณนั้น ก็ทำมาเรื่อยๆใช่ไหมจนแบบว่าเออพี่ลาออกอะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบเออตั้งใหม่ดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปรบกวนอะไรกับเขาตั้งใหม่เลยดีกว่าอะไรประมาณนั้นเออเราก็เลยมาตั้ง multilan กันใหม่ ตอนนั้นชื่อนี่อะไรนะเราเอาคำว่า multiplayer กับ LAN มารวมกันเออมันก็เลยกลายเป็น multilan เราก็แบบ
คือกะให้ดังแบบคริสโตเฟอร์โนแลนอะไรอย่างงี้ป่ะ
โอ้โหกะ
ตอนนั้น
โอ้
เหมือนกัน
เล่นแลนเหมือนกัน
หน่อยจะไปถ่ายหนังอะไรโอ้ อะไรนั่น
เออเออ
จะหงายหลังแล้วเมื่อกี้
นั่นแหละเราก็มาเลยมาแยกมาทำอีกช่องหนึ่งตอนแรกก็ทำมาก็ขยันทำอยู่หรอกตอนหลังก็เริ่มแบบเริ่มขี้เกียจไง โอ้แล้วพอช่วง
ใครเป็นคนขี้เกียจคนแรก
ถามเลยใครขี้เกียจถามเลย
อีวาเกมเมอร์
ฮะ
อ๋อพี่กิตนี่เอง
เอา fact เลยเพราะผมคิดว่าพี่เอกไม่น่าจะเป็นคนที่ขี้เกียจ
โอ้โห
คนแรกหมายถึงไม่น่าจะใช่คนแรกที่เริ่มขี้เกียจ
คนที่สองแล้วกันขอเป็นคนที่สองแล้วกัน
อ๋อมีแต่ขี้เกียจแต่ไม่น่าใช่คนแรก
เบิร์ดดีกว่า
น่าจะมีสารตั้งต้นกันมาก่อน
ไม่เอตอนถ่ายอ่ะปกติก็จะมีผู้กำกับมาทุกครั้งไง
อ่า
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 ตอนหลังๆผู้กำกับแม่งโยนงานไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้
ครับ
พุ่มกลับไม่ค่อยว่างตอนหลังพุ่มกลับไม่ค่อยว่าง
ตอนนั้นพี่ไมค์เพิ่งอายุเท่าไหร่นะ10 ปีที่แล้วพี่เพิ่งขึ้นเลขอะไร
เป็นเลขหนึ่ง
สองปะสอง what the fuck
10 ปีที่แล้วน่าจะสัก30ป่ะ พี่ไม้30
เอ้า
โดยประมาณ
ตอนนี้พี่ไมค์ 40แล้วเหรอ
ไม่ใช่
ใช่40แล้วอันนี้ ถ้าหลายคนไม่รู้นะอันนี้พี่ไม้40แล้วครับ
จริงๆเอกก็รุ่นเดียวกับพี่นะ
เหี้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เอก 48ต่าง
เฮ้ย
ผม 3 ขวบ
หาก
โอ้โห48เออ
เออพี่ไมค์40แล้วเหรอถ้างั้นเมื่อ 10 ปีแล้วคือขึ้นเลขสามมาดิพอขึ้นเลข
ยังยัง ยังประมาณ
อืม
สาม
38 39ยังไม่40อีกนิดเดียว
ใช่
อ๋อก็รุ่นพี่เบิร์ดใช่ไหม
เออรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันไอ้เบิร์
อืม
ใช่ใช่
ดอะแก่กว่า8 ปี
What the fuck สับสนว่ะเพราะผมแบบที่รู้มาแม่งมีเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงบ้างวะเนี่ย
น่าจะน้อยหน่อย
เออ
จริงไหม
คุยกันไม่รู้เรื่อง
เออ
เออ
จริง
การตัดต่อคลิปอะต้องถามการตัดต่อเบิร์ดเอาตั้งแต่ Source Film นะตอนแรกเราย้ายมาเราใช้ Source Filmmaker ใช่ปะหรือว่าเรายังเป็นเรา Source Film ใช่ไหมเราว่า The Sims อะ คนที่ทำได้มีคนเดียวคือเอกคนอื่นทำไม่เป็นเลย
อ่าใช่ตอนนั้น
เราไม่ก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นย้ายมา Source Filmmaker ดูเอาแบบเทปหนึ่งเราอัดกันกี่ชั่วโมงนะตอนนั้นแบบโอ้
footage มารอบหนึ่งไม่ต่ำกว่า2
คืออ่ะ
ชั่วโมงอ่ะเท่าที่ดูอ่ะ
คืออันนี้ถ้า
อืมออกทะเลเยอะ
คือถ้าย้อนกลับไปตอน youcast ที่ผมทำ The Sim คือก็คือแบบไม่ได้นอนอ่ะคือแบบถ้าไอตอนนั้นมันยังแบบว่าอายุประมาณ1 ขวบอยู่ไงเรามันยังไหวไงร่างกายมันยังไหวพอ
โอ้ย
ถ้า 1 ขวบตัดได้ขนาดนั้นอัจฉริยะ
เริ่ม แบบ
ยังวัยรุ่นเหรอ
พอเริ่มแบบเข้าอนุบาลอะไรเงี้ยมันก็คิดว่าถ้ายังทำอย่างนั้นอยู่นี่น่าจะม่องก่อน
คลิปต้องลงวันนี้ใช่ไหมสมมติว่าเป็นคลิปงานมีงานลูกค้าแทรก
อืม
มันต้องลงวันนี้ก็เลย ทักไปถามเอกตอนเช้าว่าเอกถึงไหนแล้วเสร็จยัง กำลังตัดอยู่พี่แบบ เหนื่อยมากกับกำลังตัดอยู่พี่ใกล้เสร็จแล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นมึงยังนั่งตัดเลยใช่ไหมแบบ
เออ
ยังแบบโตคือมันไม่ได้นอนนะมันโต้รุ่งเลยอะแล้วแม่งบอกว่า The Sims เป็นอะไรที่ตัดยากมากเพราะว่าตัวละครแม่งก็แบบ
ใช่
มันเป็นยังไงนะ มันจะไม่ทำตามเราอะไม่แบบไม่ได้ดั่งใจเราประมาณนั้นอะ
เอาก็มันก็ปวดขี้หิวข้าวมันก็ลุกไป
มันลุกไปนู่นนี่นั่น
ไม่นั่งเออ
เออ
มันปวดขี้หิวข้าวมันก็ออกไปตลอดอะ
เราก็จะทำซ่วมได้ไหม
มันตายนะ
นะรุ่นนั้นอะ
ก็ยากก็ยากแต่ถ้ามาในตอนที่ใช้
พี่
GTA ก็ยากอีกแบบหนึ่งคือเรื่องมุมกล้องเรื่องอะไรอะ
อืม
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 พวกเนี้ย
ยังไงครับ
ตั้งแต่ซอสฟิล์มป่ะ
พอดฟิล์มยังไงฮะ
เออ
ซอสฟิล์มเนี่ยคือมันต้องขยับแอนิเมชันแบบ มานั่งทำทีละเฟรมอ่ะมันเลยเหนื่อย มันใช้เวลาเยอะ
พอเหนื่อยปุ๊บก็เลยเฮ้ยไป
อืม
GTA ไหมตอนนั้น FiveM ยังไม่ดังเลยใช่ไหมยังไม่มีนะลง roleplay มีป่าวะ
กำเนิด FiveM คือพวกเราแล้วอ่ะ
เรานี่แหละ
ขอ
พวกเรา
เราเนี่
เกม
เลยเหรอ
มาก่อนการไอ้เหี้ย
ยคือกำเนิด FiveM
เรา roleplay กันมาก่อนเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
โอ้โหเอาเรื่องว่ะ
เรานี่แหละผู้มาก่อนการมอง GTA ว่าเออมันสะดวกกว่าไม่ต้องมานั่งแอนิเมชันเอง
อืม
ป่ะล่ะเออตัวละครมันก็ react ด้วยตัวผู้เล่นได้เลยอ่ะมันก็สบายกว่า
เวลาอัดที่แบบต้องใช้มุมกล้องอ่ะมันนานไหม
คือตอนถ่ายมันสะดวกแต่ว่าตอนตัดอ่ะมันต้องมานั่งเปิดไอ้ Rockstar Editor
อ่า
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
ไอ้โหนะตัวลำบากเลยนั่นน่ะ
คือมัน
ใช่แล้วเวลา
ต้องไปทำในเกมหมดเลยใช่ไหม
ปกติถ่ายสมมติถ่าย2 ชั่วโมงอ่ะมัน
อืม
จะเซตกล้องได้แค่ทีละ30 วิแล้วแม่งต้องมาซอยแบบอย่างนั้นน่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกว่าจะเสร็จ ขั้นตอนมันเยอะตรงนั้นแหละ
สมัยนี้ไม่รู้เป็นไงแล้วนะแต่ตอนนั้นนะโคตรนาน
แล้ว Rockstar มันไม่ได้อัดเสียงเราเข้าไปนะเว้ยคือต้องมานั่ง sync กล้องเอง
ใช่
ต้องมานั่ง sync เองอีกโอ้โหยาก
เออ
สมัยนี้ก็
แย่คิดต้องมานั่งลากถดทีละนิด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 เพื่อให้คลิปเต็ม
นะฮะ
เลยต้องใช้แค่เป็นช่วงๆไปตอนนั้นแบบเบิร์ดแบบใช้แค่เป็นช่วงๆป่ะ
ซอยกล้องไปด้วย
อืม
ใส่กล้องไปด้วยแล้วซิงกล้องไปด้วย
ภาพ
จริงก็
ใช่แล้วก็มา
อืม
เนี่ย
ซอย dialogue เพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย
เออ ทุกคนอาจไม่เห็นภาพลองนึกภาพพี่เบิร์ดซอยกล้องไปเรื่อยๆ
อ่า
กล้อง
ครับ
ไม่
สั่น
อ่า
กล้องนี่หมายถึงเข้ากล้องกล้องจริงหรือพี่แอดกล้อง
โอ้โหแอดกล้องด้วยเหรอ
โอ้โห
แอดกล้องด้วยแอดกล้องกระโดดเหรอ
โอ้แอดกล้อง
หมาย
เดี๋ยวจะ
ซอย
อะไร
เล่นเกมด้วยกันนี่มองหน้ากันไม่ติด
โอ้ พอกล้องมาแล้วผมก็แบบใครว่าไม่น่าจะพ้นคนนี้
ซอยแอด
คือ GTA เนี่ย บอกเลยนะ 1,129 ชั่วโมง
ที่เล่น
อืม
ที่เล่นคือนาน
เล่นแค่ 100ชั่วโมงที่เหลือ
นั่งตัดต่อ
ไอ้ที่เล่นจริงๆอ่ะของกูมีแค่200ที่เหลือแม่งเป็นคือ Rockstar Editor หมดเลย
อือหือ
โอ้ my god
จะบอกว่าเมื่อก่อนเรายังมีช่วงแยกมาด้วยใน Multilan น่ะ
นี่ช่วง
ช่วง Multi Question น่ะเออ
น้องแป้ง
ไม่พูดนี่ลืมไปแล้วเนี่ย
เออที่ให้แป้งเป็นพิธีกรด้วยตอนนั้นน่ะ
เออ อยากเอ้ยน้องๆมีอะไรอยากถามมั้ยล่ะนานแล้วหรืออยากหรือ
เออ ใช่จะเอาไปถามพี่แป้งอ่ะ
ไม่ตอนนี้ไม่น้องแล้วนะ
อันนี้ไม่
ถ้าเรากลับมาทำ
น้องๆสมัยนู้นน่าจะแบบ
น้องๆสมัย
<laughs> น่าจะมีลูกกันแล้ว
น่าจะมีลูกกันแล้วอ่ะนะน่าจะมีลูกกันแล้ว
น่าจะมีลูกกันแล้ว
ไม่น้องแล้วแต่ละคนน่ะ
โอ้
แฟน
ที่ดูอ่ะ
มีแฟนคลับคนหนึ่งผมเจอตั้งแต่เขาโสดแล้วก็เจอจนทุกวันนี้เขาอุ้มลูกมาด้วย
อืม
โอ้โห
มีที่แบบอุ้มลูกมาถ่ายรูปกับผมด้วยช่วง Multiland นี่ผมไม่ได้ connect กับใครเลยอะผมไปทำอะไรอยู่อะ
เออตอนนั้น
เออผมหายไปเลยผมหายแบบ
ไก่น่าจะ
ช่วงนั้น
นั่งด่าคนอยู่ปะ
ซอยอยู่ปะ
หายจริง
ซอยซอยอีกแล้วเหรอ
ตอนนั้นหน้าซอย
แค่ซอยใช่นะซอย
อันนั้นกลายเป็นซอยอะไรมา
ซอยผมพี่ช่วงนั้นแบบว่าทำผมทรง
อ๋อ
ซอยเป็นปีนะซอย
นู้นทรงนี้ เออแต่หายไปนานจริงนะแบบพอมานั่งนึกไอ้เหี้ยแบบช่วง
เออ
Multilan ผมไม่ได้มา connect กับใครเลยนี่หว่า
เป็น Multilan ที่ไม่ใช่ GTA นะ
อ๋ อ
เป็นซอสฟิล์ม
อ๋อ
ไฟเอไอ้นี่ไม่ไฟเอ็ม
ไม่ใช่เฟม
แกรี่
ซอสฟิล์ม
แกรี่มอสป่ะ
นี่ไงตอนที่หก
เออ ตอนนี้ 6ตอน
แรก
ซอสฟิล์มเมเกอร์
โลฟาร์มเท่าแก่น้อย
เออ
เหี้ย9 ปีแล้วเหรอ
9 ปี
9 ปีอย่างที่บอก
เออใช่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  Multilan ออกแล้วก็หลังจากนั้นก็ผมก็ หายจากนี่ไปเลยไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเลยมั้ง
อ๋อ ด่าปะเบิร์ดไงเลยออกเลย
เออเขาด่าเบิร์ด
อ่า
ออกจากวงการเลย
ไงเอ้ย อาจจะเป็นเทปนี้ก็ได้นะที่ด่าเบิร์ดเทปนี้เหรอวะ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ไม่มี
มีไหม
มีแต่ไอ้หลอบเรินหลอบเรินน่ะ
หลบเลือดเลย
ลอมเบรนคืออะไร
ไอ้สอนพูดภาษาใต้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อุ้ยเรามีสปอนเซอร์ด้วยแหละไอ้เหี้ย
ใช่เรามีสปอนเซอร์
อืม
เออเฮ้ยสปอนเซอร์เข้าหรือเปล่านะ
เข้าแล้วตอนเนี้ย
เทปหน้าน่ะ เทปหน้าเข้าเปล่านะ เออเข้าได้นะเออบอกแค่นี้แหละ
ไม่มาให้ได้ก่อน
มาให้ได้ก่อนมา
เอาคลิป on ให้ได้ก่อน
ไม่เรา
ไม่ได้หมายถึงสปอนเซอร์หมายถึงพวกเราอะไรอ่ะ
เออเรามีคลิปเดียวปะเนี่ย
ไม่ใช่พวกเราอย่างแน่นอน
ใครครับ
พี่อะไร
พี่มา
มาให้ได้อะ
เออ
พี่มัวแต่ไปเดิน จีบแม่ค้าเจ้าชู้อ่ะ
อะไรอ่ะ ไม่ค้าอะไร
เออ
อืม
ไปกินข้าว
ล่าสุดก็ซื้อแต่กาแฟดู
เออซื้อแต่กาแฟ
เมื่อเช้า คือเป็นคนนัดเขามานะเว้ยแล้วก็หนีไปเซเว่นเนี่ย
เออหนีไปเออกินกาแฟอะไรไม่รู้
เออ แต่อีวางมาสายสุดนะ
ติดในตัดเลยแหละ
อีวางมาสายสุดนะ
ก็บอกว่าก่อนเที่ยงผมก็นอนเลยจน11:30อ่ะ
เออ
ก็ไม้มันโอ้กาว
ก่อนเที่ยง
ก็ที่
ก่อน
เอ้า
เป็นมง
เที่ยง
เขาบอกก่อนเที่ยงอ่ะผมก็นอนตั้ง11:30เลย
อ๋อ
นัดไม่ตรงบอกเวลาไม่เคลียร์
อ๋อ ก่อนที่เอาเสร็จโมงครึ่งเลยนะ
ของผมพี่ทักมาบอกว่า11 โมงนะกายพรุ่งนี้ผมมาตั้งแต่ 10:40
อ่า
อืม
ไอ้กายแม่งทักมาตั้งแต่
อืม
10:40ว่าแบบพี่ที่ไหนนะ ที่ไหนนะ
อ่ะ
<laughs>
มาเจอใครคนแรกใครมาเร็วสุดบอกไปดิ
ผมอะมาคนแรกแล้วพี่เข้ามาแล้วพี่ก็มาตดแต่ผมอะยังไม่เปิดหูฟัง
ตอบเยอะเหรอ โอ้
ไม่แล้วคือเข้ามาแล้วพอผมเปิดหูฟังฮัลโหลพี่เอกทำเสียงโคตรเฟลโอ้เมื่อกี้แม่งกูตดแต่มึงคงไม่ได้ยินหรอก <laughs> น้อยใจเพราะ
น้อยใจน้อยใจเวน้อยใจหน่อย
น้อย
น้องยังไม่ได้เปิดหูฟังเพราะปกตินะพี่เอกตดผมมี react ให้ตลอดแต่อันนี้ผมเงียบไปผมเปิดบัดดีพี่บอกโอ้เฮียอุตส่าห์ตด
เออ
แล้วถ้าสมมติว่าแบบ
ใช้คำว่าอุตส่าห์
ถ้าสมมติว่าสามารถ ย้อนไป react ได้นี่จะ react ไง
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่เอกตดทำไมอ่ะ
โห
ตอนกายเข้าห้องน้ำมาได้ยินเสียงตดเหมือนกันนะใช่ปะ
ไม่ใช่ของผมแต่ว่า
เออ ใช่ก็กายบอกไปขี้อ่ะ
ไม่ผมมาไปขี้ผมใส่หูฟังไปแล้วสักพักผมแม่งแค่ถอดกางเกงอ่ะแต่เสียงตดแม่งมาแล้วแบบเหี้ยไม่ใช่ของกูอย่างแน่นอนอันนี้
เราคุยเรื่องอะไรนะหัวข้อ
กายด่าพี่เบิร์ดทำไม
กายด่าแล้ว
เออ
อ่านั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวต้องมาย้อนดูตอนฟีดกายด่าไปวะ
ผมอยากให้เปิดมากเลยผมจะได้หลุดจากคำครหาของสังคม
แสดงว่า
ตอนนั้นคือตากล้องใครวะ อ๋อ
แถวๆนี้แหละ
เออใครคือตากล้อง
มีอยู่คนเดียว อยู่
แถวๆนี้แหละ
ตากล้อง youcast มีอยู่คนเดียว
อ๋อ พี่เอกเหรอ นี่อยู่เบื้องหลังมาตลอดเลยเหรอ
ไม่แต่กายเรียกว่าไอ้ตัวนั้นแล้วนะอันเนี้ย่
ไม
เออไอตัวนั้น
ใช่ คือ ผมไม่ทราบไง
พี่ขอโทษด้วยแล้วกันกาย
<laughs>
อ๋อสรุปไม่ได้ด่าพี่เบิร์ดด่ากูนั่นแหละ
ได้อีกแล้ว
เออ
ผมไม่ทราบมาก่อนว่าใครคือคนตัดแล้วก็ไม่เคยมีใครเฉลยด้วย โอเควันนี้ผม
<laughs>
เออ
ได้ทราบแล้วเฮ้ยแต่แปลว่าเมื่อก่อนสมัยหนุ่มๆนี่พี่เอกเป็นคนที่แบบ work hard มากเลยนะพี่เบิร์ดด้วย
เออ
อืม
อืม
เพราะว่าแบบการตัดคลิปพวกนี้มันใช้เวลาเนอะเหมือนแบบเดี๋ยวนี้เวลาเราทำคลิปอะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วเราแค่ voice over ทับเราก็รู้สึกว่า process มันเยอะแล้ว แล้วแม่งก็เหนื่อยใช้เวลามากนะแล้วไอ้นั้น
อืม
อืม
แม่งไม่ใช่ voice over มันคือการดึงไฟล์เสียงที่อยู่บรรทัดล่างสุดเพื่อเอามาทับกับซอสตัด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 ไป โอ้โห
อืม แล้วเอก
เหี้ย
มันต้องแบบ เอาไฟล์เสียงที่เราคุยกันในดิสคุยกันอะไรเงี้ย เอาไป
สกายเมื่อก่อน
เอาไป เออ Skype หรือดิสวะ Skype ดิ
เมื่อก่อน TS ว่า
สกาย
TS ว่า
MN มะ
ไม่ก่อน
N
TS มันจะเป็นสกาย
อ่าใช่แรกๆสกาย
ใช่ จำได้ว่า
อ่า
คอทั้งวัน <laughs> คอมันไม่วางใคร
อืม
หลุดแล้วก็คอใหม่ไปเรื่อยแล้วก็เหมือนกับคอทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะเออแล้วแบบเหมือนกับต้องอัดเสียงไปแล้วเอกก็ต้องไปแบบไปเล่นซิมอ่ะเราให้มันมานั่งแล้วก็ให้มัน sync ให้มันแบบพยายามให้มันตรงกับเสียงที่พูดให้มันมากที่สุด
อืม
อืม
ซึ่งเอก
ใช่คือทุกคนแบบว่าอัดคุยกันเสร็จแล้วเหลือกูอะ
แล้ว
เข้าเกมไปอยู่คนเดียวไปนั่ง
นั่งซิม
เก็บภาพมา
นั่ง
อืม
The Sim
จูนปาก
เฮ้ยแต่เรา multilan เรามี FiveM รอบหนึ่งนะ
มีด้วยเหรอ
มีที่ทำไอ้นี่ป่ะไอ้ ละครหนังใหญ่ป่ะหนังใหญ่ป่ะ
มีตอนนั้น ผมอู้แบบ
เนี่ยเสียงสวรรค์พิชิตฝันเนี่ย
อ๋อ โอ้โห
เฮ้ยเทปล่าสุด3 ปีแล้ว
ใจมาก็ให้ เหมือนใจได้ปริญญาเนี่ย
โคตรเท่เลยว่ะ
เออ ร้องเก่งผมขอสดๆได้ไหมขอแบบร้องสดตอนนี้
เพิ่งบอกอยู่ว่าเสียงผมเฮี้ยหน่อยนะ
<laughs>
ให้เขาได้พักบ้างไหมช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะจริงว่ะ
เออ
เอาแบบ
ตอนอัดคลิปเนี่ย
ตุยกาย
เอาแบบใช้เทคนิคการร้องใช้เทคนิคการร้องสัก20%พอ
แบบไม่ไหวเลย <coughs> นี่ก็ขยันบีบซะด้วย
นี่ไง
มันใจก็ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาได้
ไปเพลงไหนเหรอวะ
เพลงไหนวะ พี่แบงค์งงบืด
เหมือน เทปล่าสุด ก่อนที่เราจะหายไป3 ปี ก็คือเป็นในติ๊ก ไอทีอ่ะ
อ่า
เป็น
อ่า
อ่า
คนตัด
เป็นคนตัดนะ
ตอนนั้น FiveM ก็คือเปิดกันเองมันไม่ใช่เซิร์ฟแบบ
อืม
public
เซิร์ฟใครคือเซิร์ฟตัวเองเลยอ่ะเออตอนนั้นจำได้
เหมือนเปิดเล่นกันเองอะไรงั้นประมาณนั้น
เปิด online session ของโหมดที่เกมทำให้อะแค่นั้นใช่ไหม
เป็น FiveM เลยแต่แบบ
ไม่ไม่ใช่เป็น FiveM เข้า FiveM แต่เป็นเซิร์
อ๋อเป็น FiveM
ใช่
ฟตัวเองเซิร์ฟตัวเอง
เป็นเซิร์ฟตัวเองอ่ะแต่ไม่ได้เปิดให้คนเข้ามาเล่นนะคือแบบ
ใช่เพราะว่า ถ้าเป็น
อืม
GTA ออนไลน์ปกติอ่ะมันจะทำท่าอะไรได้น้อยไงแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟ
ขายอย่างเดียว
FiveM อ่ะมันจะเซตท่าพวก emotion อะไรได้
อ๋อ custom emote เยอะกว่า
ใช่มันจะมีเยอะได้
ใช่
เขาต้อมเสื้อผ้าได้เยอะกว่า
แล้วมันมี
ถ้าเป็น FiveM มันจะมีแบบไม่กี่ท่ามีแบบ
ตอนนั้นเออ
ฮู้ฮู้ฮู้แล้วก็อะไรไม่รู้อ่ะไม่มีท่า
ไอทีมันใส่พวกเออรถทัวร์เข้าไปใส่เวทีเข้าไปแบบโอ้
อ่า
อ่
โห
อืม
า
มัน custom ได้พูดถึงเราอยากไปทำละครคุณธรรม
เอาจริงๆอ่ะมันต้องออกเร็วกว่านี้เว้ย
มันบอกว่ามันถ่ายแล้วคราวนี้ไฟล์มันหายตอนที่เราเล่นน่ะมันเลยต้อง
รู้สึกว่า
ใช่
ไอ้ติ๊กบอก
เกณฑ์น้องๆมันมาแปลงเป็นตัวเราแล้วก็ไปเล่นอะไรของมันตอนนั้นน่ะเห็นว่าบอกกันนะ
ใช่ใช่เหมือนกับมัน
บอกว่าซอส
บอกว่าซอสมันหายไฟล์มัน
ไฟล์มัน
อืม
พังมันหายหมดมันก็เลยต้องเอาคนน่ะ
ใช่
ไปแต่งตัวให้เหมือนผู้คนใหม่อีกรอบ
อืม
แล้วก็ไปทำ
ก็เล่น
อ่า
ใหม่ มันก็เลยจาก
ก็คือสรุปไอ้ที่กูแสดงไว้เนี่ยก็ไม่ได้เอาไปใช้เลย
<laughs> น่าจะใช่
ได้เสียง
ได้เสียง
อ่า
ทีนี้คำถามสำคัญเลย
สำคัญ
อ่า
ว่าไงครับ
มันจะต้องมีน้องๆมาถามพี่จะกลับมาทำ multilan แบบแต่ก่อนอีกไหมคะ
เฮ้ยอันนี้
พี่ไม้ตอบ
ถามสำคัญ
ใช่
ทำแบบเมื่อก่อนนะเอาเป็นว่าไม่ เพราะว่า
เออน่าจะไม่
ถามคนตัด <laughs> ถามคนตัดดู
อืม
น่าจะไม่
ว่า แกหนึ่งก็แบบอายุเยอะแล้วเราก็เหนื่อยแล้วก็มันก็ต้องแบบเบิร์ดก็ต้อง
อืม
stream ต้องทำนู่นทำนี่
อืม
ทำคลิป
มีหลายอย่างต้องรับผิดชอบกันมากขึ้นทั้งนั้นเลยทุกคน
ใช่
หรือให้เอกทำ
แล้วก็
The Sims มั้ยล่ะ
เออ
ไม่หรอกเพราะเหมือนคือตอนนี้มันเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างมี งานของตัวเองอะเนาะ
เออ
เออเวลา
ถูกต้องครับ
พอเวลาจะมารวมตัวกันนะมันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันยังแบบ มันรวมตัวกันได้บ่อยอยู่
รายวันนะ
บอกเขาสิว่าเรานัดกันกี่โมงเนี่ย10
อืม
โมง 11 โมง
อ่ะถ้าไม่ทำแล้วคือยังไงอันนี้คือเรามา กลับมานั่งคุยกันแล้วคือคลิปเดียวป่ะแล้วก็ไม่มีแล้วอ่ะ
บอกว่าไม่ทำเหรอ
มีคือเรา
หมดแล้ว
ที่ประจำปีเหรอ
อ๋อ
เทปแรกเนี่ยเราจะมานั่งคุยกันก่อนแต่เทปต่อไปเนี่ยคือตอนเนี้ยเรายังไม่รู้ว่าเอ้ยเทปต่อไปเนี่ยเราจะมาคุยประเด็นเรื่องอะไรแต่ถ้ามีใครให้ความสนใจประเด็นเรื่องอะไรเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้เราจะเอามาประจานเทปหน้าแล้วเราจะมาพูดคุยประเด็นนั้นประจานเราจะแปะหัวข้อแล้วหัวข้อนี้โดยน้อง
ประจาน
พี่สมัยมันดูกันสมมุติไงสมมุติชื่อ
คือเราเอาชื่อเขาแขวนอย่างนั้นเลยเหรอ
ผัดไทย ผัดไทยหรือเปล่าหิวนะ
แขวนอาจจะเซ็นเซอร์นิดนึงขีดตรงกลางก็มองไม่รู้เรื่องแล้วว่าใคร
อืม
แต่ก็เอาเป็นว่าคนที่แบบสงสัยถามมาก็แบบน่าจะต้องให้ความยินยอมเราในประมาณหนึ่งที่จะเอาขึ้นคลิป
สมมุติ หัวข้อจากน้องนัททันแล้วก็ ขีดไว้
อืม
<laughs> ทำไมวะจะดีด้าทำไม
ดีใจไงออกคลิป
อ๋อดีใจ
เออ
ออกคลิปอะไร
ไม่แต่คนมาถามไม่น่าน้องแล้วนะ
โอ้โห
เออ
เออว่ะ
เออเออจริง
ไอ้คนรู้จักช่องนี้ไม่น่าน้องแล้วอะ
อาจจะเป็น
เออ
เสนอหัวข้อให้เราคุยอาจจะไม่ใช่เรื่องแบบเด็กๆไงเขาอาจจะมาถามเรื่องคิดยังไงถ้าเกิดว่าอะตอมมันจะเปลี่ยนไปเป็นคาร์บอน โดยที่ ออกซิไดซ์ด้วยวิธีการไหนบ้างอะไรเงี้ยเออถ้าเขาถามมาอย่างเงี้ยเราจะคุยกันเรื่องอะไร
หน้าเราเหมือนนักวิทยาศาสตร์มากอะ
เออเพราะว่าถ้าสมมติอย่างนั้นมันน้องเขาก็ยิงเข้ามาได้นะเพราะว่าเราเปิดหัวข้อกว้างให้เขาอะ
เออ
เออเปิดกว้างเกิน
มันกว้างมากเลยที่แบบใครอยากให้คุยอะไรก็เอามาแล้วเราจะเอามา
สมม ติว่าเราอยากตอบหัวข้อที่เอกพูดเมื่อกี้ กายเริ่มก่อน
What the fuck
เนี่ยตอบแล้ว what the fuck ไม่รู้เรื่อง
คือแม่งเหมือนแบบว่าเหมือนพี่ไม้อะ ตอนเนี้ยกำลังพอจะปิดรายการใช่ไหมเหมือนพี่ไม้กำลังว่ายอยู่ในมหาสมุทรแล้วเชี่ยอะไรลอยผ่านมาพี่ไม้คว้า
คว้าคน
ไอ้เหี้ยนี่กูคว้าหมดแล้วคว้าทุกอันเลยตอนเนี้ยแบบได้หมดเลย
ก็เป็น
เล่นลับเหรอ
หัวข้อไงเป็นหัวเป็นลาฟแต่ก่อนเนี่ยเราให้เด็กๆตอนนี้ก็ไม่เด็กแล้วแหละให้คุณป้าป้า ลุงลุง ให้น้องๆเนี่ยมามีส่วนร่วมโดยการส่งคลิปช่องเข้ามาใช่ไหม
อืม
ส่งคลิปช่องเข้ามาแล้วเราก็มานั่งดูเรานั่งให้คะแนนนู่นนั่น
ก่อน
เต็มล้านให้แสนล้านอันนี้เราก็ให้คะแนนกันไป
หักซักหักซัก
หักสักเท่าไหร่
หักหักซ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 ัก
แต่ก่อนเราก็มีส่วนร่วมแต่ว่าตอนนี้เราคงไม่มานั่งดูแล้วเพราะว่าน้องน้องบางคนตอนเนี้ย วิวไม่เยอะกูอีก
เฮ้ย พูดถึงนะ
ไปไม่มันเลยจุดที่แบบ
เอา
มันเลยจุดแล้วนะ
ว่าเป็น เด็กๆแบบทำช่องกันแรกๆตอนนี้ก็คือทุกคนมีโน้ตฮาวหมดแล้วไง
บางคนก็ อุ้ย บางคนโตเป็นแบบซับเป็นล้านแล้วนะบางคนที่แบบออกช่องเมื่อประมาณ10 ปีก่อนอ่ะ บางคนแบบเป็นซับแสนช่องอะไรครับ
มีช่องหนึ่ง
มีช่องหนึ่ง20 ล้านแล้วนะตอนเนี้ย
ช่องอะไรวะ
เฮ้ย
ใช่20
20 ล้าน
เออ
ล้านแล้วอะช่องนึงอย่าง
เลย
เฮ้ย
โหด
สุดจัดอะ
สุดจริง
ช่องอะไรนะ โปเต้เหรอ
นะ
เริ่มแรกจากการมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรว่าส่งคลิ
โหดเต้
ช่องโปเต้เหรอ
ปเข้ามาใช่ป่ะตอน
เออ
หลังมาเป็น
พิธีกร
พิธีกร
พิธีกรร่วมรายการ
พิธีกร
เออ
ตอนหลังยิง
ตอนนี้เป็นโนหนึ่งไปละ20 ล้าน
โน้ตหนึ่ง
เฮ้ย20 ล้านเทปนี้มาพูดคุยสบายๆง่ายๆว่าเอ้ยเราหายไปไหนมาแล้วก็ สมัยก่อนเนี่ย มันเป็นยังไงยังไงแล้วก็ทำไมเราถึงไม่ทำแบบเดิมเพราะว่ามันเหนื่อยขนาดไหนก็ต้องถามเบิร์ดดูว่าตัดต่อเนี่ยแม่งโคตรยากเลยแม่งโคตรลำบาก กว่าจะเสร็จเทปหนึ่ง
ยุคสมัยเปลี่ยนแล้ว
คำถามสุดท้ายเลยพี่เบิร์ดให้อภัยกายไหมว่าไป
กายก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ใช่ปะ
กาย
อ๋อ
ด่าเบิร์ดอยู่
เออ
น่ารักไหม
ไม่มันมีคน gaslighting อ่ะ
นั่นแหละ น่ารักนี่แหละ
<laughs>
แค่เลย
ใช่แน่
<laughs> เฉย
พอหลังจากที่ได้ดูคลิปทั้งหมดแล้วเนี่ยอันนี้ตัดน้องกายออกได้เลยครับ อันนี้ต้องถามว่าใครเป็นคนตัดใครเป็นคนเซตกล้องครับผม
พี่เอกร้อยเปอร์เลยที่ทำให้ผมดูเหมือนด่าพี่เบิร์ดอ่ะ
พี่เอกครับ
ไม่แต่ถ้ามันไม่ได้มีแบบว่า คือตอนนั้นก็ไม่ได้แบบไปพากย์เสียงกายให้ด่าถูกไหมล่ะกายก็พูดเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น
ผมก็สะบดไปเรื่อยซ้ายขวาหน้าหลังผมเจอนกผมก็เจอไม้ผมชี้มั่วหมดอ่ะแล้วประเด็นคือตอนพูดอ่ะผมมองจอคอมผมไม่ได้แบบเอารูปพี่เบิร์ดมาแบบว่า
ใช่ปะ
มาแบบ
อ่ะ ยอมรับไปก่อนว่าด่าเดี๋ยวพี่ยอมรับเอง
เออพี่เบิร์ดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่ยอมรับต่อเลย
อ้าว
ไม่ใช่ นึกออกปะไม่ได้แบบเฮ้ยเฮ้ยไม่มี
กายยังไม่ยอมรับเหรอ
ไม่คือผมไม่ยอมรับเพราะผมไม่ได้ด่าพี่เบิร์ดจริงๆผมยังไม่เคยเรียกตัวเองเป็นเพื่อนพี่เบิร์ดเหมือนที่พี่เอกเรียกเลยนะ
เออ ไอเบสไอเบิร์ดอะไรอ่ะ
เออเรียกไอ้อ่ะโหหนักจัด
ใช่ปะ
ไม่มันก็มีบ้างที่แบบว่าฝันไงฝันว่าแบบ อยากมีส่วนร่วมอะไรเงี้ยเอออยากมีส่วนร่วมมันเป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งเหมือนกันนะที่แบบว่าจะได้แบบ สนิทอ่ะ สนิทกันอะไร
up level ความสัมพันธ์ไงเหมือนเวลาจีบ NPC แล้วหัวใจเปลี่ยนสีอ่ะ
อืม
ตอนนี้เบิร์ดกับเบิร์ดกับเอกหัวใจสีอะไร
เอาว่ะ
ตอนนี้สีแดง นี่เขานัด
โอ้สีแดงโอ้โหพร้อมเอาขนนกมาแต่งเลยอ่ะ
พร้อมแต่งเหรอ
ใช่แบบ เขาเดทแล้วนะเขาเดทวาเลนไทน์กัน
เออ
เฮ้ยแต่เกมนี้เขามีสีทองด้วยนี่สูงสุดอะสีแดงแต่งไม่ได้นะ
เฮ้ย
เหรอ
เอาเหรอ
ไม่รู้ผมพูดไปเรื่อย
เกมอะไร
มั่วว่ะ
เกมไหนวะ
ไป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 แยกย้าย
ไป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 
จะบ่ายแล้วเดี๋ยวพี่เอกไม่อยู่
เอาไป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 
จะบ่ายแล้วเอกมัน
ไปนอนแล้วไปนอนแล้ว
อุลตร้าแมนแล้ว
นอนต่อนอนต่อนอนต่อ
ง่วงแล้ว
นั่นแหละครับใครก็อยากมีหัวข้ออยากมีส่วนร่วมอะไรพิมพ์ถามส่งอะไรทิ้งมาได้เลยก็เดี๋ยวผมจะมาเทปหน้าเราจะมา ประจานกันนะครับเรามาแขวนเรียกว่ามาแขวนกัน
เจอกันเทปที่8ครับ
ครับ
อันนี้แค่มัน
เว้นไปเจ็ดเทปเหรอ
อันนี้7ไหม
ปกติฟังสดหรือฟังแห้งครับ
โอ้โห
อุ้ย
พี่เจิด
พี่เจ
พี่เจิดไหนวะ
พี่เจเดอะกูดเจเดอะกูด
พี่เจิดพี่เจิดเดอะกูด
เจ เจเดอะ birdborne
birdborne เขาเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนี่
โอ้โหไม่มีพี่ด้วย
เบิร์ดบอล
ไม่มีแล้วนะ Distortion น่ะ
เออดีไม่มีนะ
เลย
เออ
อันนี้พี่เบิร์ดบวยจังหวัดนครศรีธรรมราช
ว้าว เปลี่ยนเก้าอี้ปะข้างหลังอ่ะ
ฮะ
ก็อีแมวไอ้เหี้ย
แมว
โอ้แมวรับเล็บซะ
โอ้โห
ไอ้นี่เลย ไอ้นี่เลย
<laughs>